พัฒนาคือสร้างสรรค์คำขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพัฒนา กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานราชการระดับกรมของกระทรวงมหาดไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 2505 โดยโอนกิจการบริหารของส่วนพัฒนาท้องถิ่นกรมมหาดไทยเดิมมาเป็นกิจการบริหารของกรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนตลอดจนการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชนเพื่อให้เป็นชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะรอการจัดสรรงบจากรัฐบาลนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าชุมชนเนี่ยเขาจะมีการบริหารจัดการอย่างเช่นการช่วยเหลือของคนยากจนในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเขาก็จะใช้เงินจากส่วนที่เขามีในชุมชนเนี่ยดูแลกันเอง
กรมการพัฒนาชุมชนมีพันธกิจที่สำคัญคือพัฒนาระบบและกลไกส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้ของชุมชนพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการบริหารจัดการชุมชนส่งเสริมการพัฒนาระบบกลไกและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยอาศัยพัฒนากรเข้าไปทำงานร่วมกับชาวบ้านในชุมชน
สิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเดิมเนี่ยการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยจะน้อยก็คือชาวบ้านอาจจะขาดความเข้าใจนะคะในการที่เข้ามาดำเนินการแต่ว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยกิจกรรมดำเนินการเนี่ยรู้สึกมันจะราบรื่นขึ้นก็คือคนเข้าใจงานมากขึ้นแล้วก็ชุมชนเนี่ยเห็นเลยว่าชาวบ้านเนี่ยรู้จักพึ่งตนเองมากขึ้น
ตลอดระยะเวลา 51 ปีที่ผ่านมา กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้พัฒนาคนสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนทั่วประเทศเพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงโดยมีพัฒนากรเข้าไปช่วยดูแลให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านในทุกๆเรื่องค่ะกรมการพัฒนาชุมชนภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง